สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่อง mr and Mrs. moo style นะคะมื้อนี้มาหาเห็ดเหมือนเดิมค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือป่าเห็ดนะคะที่สินมาหาเป็นประจำค่ะ ไปหาเห็ดต่อกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสินเอาไม้ออกก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นปะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไม้ออกนะคะ เก็บกันเลยจ้า โอ้แต่มันเบิ่งหม่องบริเวณนี้มันค่อนข้างแห้งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ ไปหาตัดขาเห็ดกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ ทุกๆคนค่ะ มาหาเก็บเห็ดนำกันค่ะ ค่ะ ชอบ ชอบ ดอกแบบนี้สินแฮงจะชอบเด้อค่ะ มันกรุบๆดีนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอเคเลย โอเคเลย สวยๆค่ะ ขาอวบๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ได้ละ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ ปามาเก็บนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละค่ะ เขาจะเกิดประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกลุ่มๆนะคะ ตัวนี้สิสังเกตนะคะ ดอกมันสิมีแบบน้ำตาลน้ำตาลนำอะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จักว่าดอกมันเป็นอิหยังเนาะ เบิ่งค่ะ เหมือนดอกมันแบบเกิดบ่ค่อยสมบูรณ์นะ สินว่านะ แต่ว่าฝนอยู่นี่ก็ตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเนี่ย โอ้ ขาอวบค่ะ เนี่ย หม่องหัวมันนิดหน่อยเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ โอ้ ขา ตัดขา ตัดขา อย่างที่สินได้บอกไปค่ะ เมื่อคืนนะคะ ฝนมันตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ เห็ดเปียกฝนนะคะ เห็ดถืกฝนจะเป็นประมาณเนี่ยค่ะ เนี่ยจะฉ่ำๆหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ กลุ่มนี้ใช้ได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มนี้ก็ตะปุตะปิดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ขาอวบมาก สินชอบขา สวยๆค่ะ สวยๆ มาเบิ่งบริเวณนี้เด้อค่ะพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่สินเห็นนะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เป็นพุ่มดีแท้ อ่ะ พ่อพี่น้องมาเก็บกันเลยจ้ะ เอาไม้ออกก่อนเด้อ ค่อยๆเอาออกค่ะพ่อพี่น้อง เนี่ยค่ะ สินจะเอาใบไม้ออกนะคะพ่อพี่น้อง นี่เลยค่ะ สวยๆค่ะพ่อพี่น้อง สวยดีค่ะพ่อพี่น้อง ดินกะซุ่มนำค่ะ บริเวณเนี่ยค่ะ ดินซุ่มนะคะ อันนี้ก็ดอกบานค่ะ แต่ว่าเหมือนเขาบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะพ่อพี่น้อง เก็บต่อค่ะ เก็บต่อค่ะ นี่ค่ะ บริเวณนี้สินบ่ค่อยเห็นทากเยอะนะคะ บริเวณที่สินหาบริเวณเนี่ยนะคะ ทากจะไม่ค่อยเยอะปานใดนะคะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 ตอนแรกสินว่าสินจะเหยียบแล้วเด้นี่ ป๊าด โชคดีนะเจ้าของบ่เหยียบ บังตา บังตา ใบไม้บังตาข่อยพ่อพี่น้อง อุ้ย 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 โอ้ เหลือใจหลาย ค่ะ ใบไม้ออกค่ะ เรียบร้อยค่ะ มา มาค่ะ พุ่มใหญ่ๆนะคะ อุ้ย สวยมากๆเลย เดี๋ยวสินขอถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ถ่ายเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเก็บกันเลยค่ะพ่อพี่น้อง โอ้โหย ทั้งกลุ่มค่ะพ่อพี่น้อง โอ้โห สวยจริงๆ เบิ่งตาหมูค่ะ เก็บเห็ดฝั่งทางพุ้นนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ เบิ่งค่ะ เราเก็บ โอ้โห ฝั่งทางนี้แบบเป็นกอเลยพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ข้างในเนี่ยเป็นกอเลยค่ะ ฝั่งทางนี้ก็มีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้
ว้าว นะคะ
เดี๋ยวเก็บฝั่งทางนี้ก่อนนะคะเนาะ ตรงนั้นมันเป็นไม้ เดี๋ยวต้องไปยกไม้ต่อค่ะ
เก็บค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อ ทุกๆคนมาหาเก็บเห็ดมันปูนำกันนะจ๊ะ ตรงนี้ซุ่มดีแท้เด้ นี่ค่ะ ตรงนี้มันซุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่เหมือนดินเหนียวบ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮาซุ่มนี่คือแบบขี้ตมเละๆเลยเนาะ อยู่นี่มันซุ่มคือซุ่มค่ะ แต่มันบ่มีขี้ตมเนาะ อาจจะมีค่ะ แต่ว่าบ่เยอะนะ ในความคิดของศิลป์ มาเบิ่งดอกนี้กันค่ะ โห ดอกสวยค่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวศิลป์สิเอาพวกเศษไม้ไปเศษหยังออกก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ ออกเรียบร้อยแล้วก็เก็บค่ะ เก็บเลย เก็บเลยค่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เฮ้ย สะออนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา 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 มาค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาเห็ดกันค่ะ โอ้ มาเบิ่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ กองเห็ดนะคะ ที่ศิลป์เก็บแล้วก็กองไว้นะคะพ่อแม่พี่น้อง กองที่ 1 กองที่ 2 นะคะ นี่ค่ะ มาตัดขาเห็ดกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นหยังศิลป์ค่อยมักตัดขาเห็ดอยู่ในป่าแม่นบ่ค่ะ เพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายค่ะ มันแบบฝุ่นมันบ่รวมกันเนาะ สมมุติว่าเราเก็บมาหลายๆ แล้วเราก็วางใส่ทับกันทับกันเสีย ฝุ่นมันก็จะเปื้อนค่ะ ทั้งขี้ดินทั้งฝุ่นนะคะ มันก็จะเปื้อน ทั้งที่ปกติแล้วอะ เห็ดเฮาอะมันบ่เปื้อนหลายปานนั้นนะคะ ศิลป์ก็เลยชอบตัดนะคะ ตัดบริเวณที่ศิลป์เก็บมานะคะ ตัดตรงนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เชื้อมันอยู่บริเวณเนี่ยค่ะ ให้เชื้อเขาลงตรงนี้เลยค่ะ และที่สำคัญความสะอาดเฮ็ดง่ายมากค่ะ ถ้ามาเฮ็ดอยู่บ้านนะคะพ่อพี่น้องเอ้ย เนี่ย จากเห็ดสวยๆแบบเนี้ย มันก็จะมีพวกขี้ดินขี้หยังเต็มดอกไปหมดเลยค่ะพ่อพี่น้อง เพราะว่ามันขุเนาะ มันขุเศษฝุ่นเศษหยังรวมกันจั่งซี้อะค่ะ แต่ถ้าเราตัดตรงนี้เลยนะคะ มันก็ว่า เราไปถึงบ้านแม่นบ่คะพ่อพี่น้อง ถ้าเราสิต้มจั่งซี้ เราก็ล้างจักสามสี่น้ำ คือล้างแล้วบ่ต้องมาตัดนะคะ ล้างไปเลยค่ะ ล้างสามสี่น้ำเขาก็สิสะอาดค่ะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าถ้าเราสิตากแห้งแม่นบ่ค่ะ เราก็ปัดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ ซึ่งบ่ได้เฮ็ดยากเลย แล้วเฮ็ดได้เร็วมากๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ศิลป์จะเอาเศษเนี่ยออกนะคะ จั่งซี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตบ่คะ ทุกคลิปนะคะ ศิลป์จะตัดขาเห็ดอยู่หม่องที่ศิลป์เก็บตลอดนะคะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลนะคะ ทำไมศิลป์ต้องนั่งตัดขาเห็ดอยู่หม่องนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือศิลป์มาเก็บกับแฟนนะคะ บ่มีหมู่เนาะ ถ้ามีหมู่ก็คือสิม่วนอยู่จั่งซี้อะค่ะ มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าถึงมีหมู่ศิลป์ก็ตัดขาเห็ดอยู่นี่คือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ เห็นชัดบ่คะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัดไปค่ะ ตัดก็ตัดบ่โดนดอกค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ดีกว่าเราเอาไปไว้บ้านปั๊บ แล้วก็ โอ้โห ฝุ่นผสมกับปนเปกันไปค่ะ ก็บ่ไหวค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยค่ะ สวย เห็นบ่ค่ะ ฉันก็จะแกะออกนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เฮาก็สิไปหาเห็ดต่อค่ะ แต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าคลิปต่อไปออมสินสิได้เห็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ มาติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะ